Every day is your choice to make, is your life. Every day is your choice to make.
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
คือผมร่วมสนุกอะครับ เป็นของเพจจากคุณตัน
Every
โอเคจากนครสวรรค์นะครับ โอ้โหส่งมาแค่3รหัสนะฮะ iPhone 7 Plus จาก Ichitan ชิวเครื่องที่ 2 ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ iPhone 7 Plus เครื่องที่2จาก Ichitan ชิวๆนะครับ รู้สึกเป็นไงฮะ นี่ได้รางวัลจาก Ichitan ครั้งแรกเลยป่ะครับ
ครั้งแรก
จริงฮะแจกจริงยังตื่นเต้นไม่หายนะฮะยังพูดตุกกักนะแจกเลยดีกว่าครับ เครื่องที่ 3 iPhone 7 Plus จาก Ichitan ชิวๆครับ
Is your life.
ยินดีด้วยครับกับ iPhone 7 Plus เครื่องที่ 4 จาก Ichitan ชิวๆออกแล้วฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรกิจระบบลุงนะครับ เป็นคนที่นครสวรรค์นะครับ แต่มาทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ตอนที่โทรมานี่ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก กระโดดวิ่งบ้านไม้ที่พักอยู่แทบจะพังเหมือนกันนะครับ
อันนี้คือเครื่องที่ได้
ใช่ครับ เป็นเครื่องที่ฝันมานานเหมือนกันครับโคตรดีใจเลย
ชื่อนายชยาทินลุ่งนะครับเป็นคนกรุงเทพเนี่ยครับ ติดตามมานานแล้วครับ ในที่สุดก็ได้ครับ องุ่น2ครับ แล้วก็สตรอเบอรี่1แต่ที่ได้นี่สตรอเบอรี่ครับ ส่งทางไลน์ครับ ตัน Ichitan ครับ ก็ดีนะ ให้เลือกจังหวัดใส่เบอร์โทร แล้วก็ส่งได้เลย
ผมชื่อนายกิตพลศรีสุวรรณเป็นคนอำนาจเจริญครับแต่มาทำงานอยู่ที่กรุงเทพไปดูในรางวัลว่ารหัสตรงกับเราไหม มันก็ โอ้ดีใจมากเลย ก็คิดว่าอยากได้ครับ แต่คงจะไม่มีปัญญาซื้อครับ กล้องหลัง2กล้องกันฝุ่นกันน้ำได้ ขอบคุณครับคุณตัน
ตื่นเต้นมากเลยครับ แล้วก็ดีใจมากเลยครับ ผมธีรรัตน์ทรัพย์รัตนสุขนะครับ ที่กิน Ichitan ชิวๆครับองุ่นเคียวโฮครับ ก็หวังลึกๆในใจเหมือนกันว่า อยากจะได้อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ เพราะว่ายังไง Ichitan เขายังแจกอีกตั้ง100กว่าเครื่อง ขนาดผมไม่ได้คิดคาดฝันว่าจะได้ยังได้มาเลย
เอาละฮะสำหรับคนที่ยังลุ้น iPhone 7 Plus กับ Ichitan ชิวๆอยู่นะครับผม ยังส่งรหัสมาได้เรื่อยๆนะฮะเราแจกกันทุกวันวันละ 7 เครื่องนะครับผม ยังเหลือเป็นร้อยเลยฮะ ย้ำนะครับไลน์ตัน Ichitan Official นะครับผม ส่งได้ทั้งคู่ฮะแต่ว่าต้องเป็นรหัสของชิวๆเท่านั้นครับ 797 นะครับ รหัส 797 Ichitan ชิวๆเขียวหนึบได้น้ำได้เนื้อเต็มๆคำ